และที่คุณได้ยินอยู่นี้คือคลิปช่วงหยิบเอามาเล่า เปิดมุมมองใหม่ใส่สาระและบันเทิง ตำนานรักบึงโขงหลง เจ้าชายฟ้ารุ่งกับนางนาครินทราแห่งเมืองรัตพานคร ตำนานรักอีกบทหนึ่งที่เล่าขานสืบเนื่องกันมาหลายปีในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ กล่าวกันว่าแต่ก่อนนั้นบึงโขงหลงเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ แต่ก่อนเคยเป็นเมืองแห่งหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองไม่น้อยกว่าเมืองอื่นๆ ที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลขอม และมีวิถีชีวิตเกี่ยวเนื่องกับเมืองบาดาลภพภูมินาค เมืองที่ว่าสมัยนั้นเรียกขานกันว่าเมืองรัตพานคร มีเจ้าอือลือปกครอง โดยมีนางแก้วกัลยาเป็นพระชายา ทั้งสองมีพระธิดาร่วมกันนามว่านางเขียวคำ ซึ่งต่อมาได้อภิเษกสมรสกับเจ้าสามพันตา มีพระราชโอรสพระนามว่าเจ้าชายฟ้าหุ่ง ซึ่งถ้าเป็นสำเนียงภาษากลางคงจะเรียกขานพระนามอย่างไพเราะว่าเจ้าชายฟ้ารุ่ง เจ้าชายฟ้ารุ่งนั้นมีรูปกายที่สง่างามราวเทพบุตร โปรดการประพาสป่าเป็นอย่างมาก ชายแดนเมืองรัตพานครสมัยนั้นยังคงเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ มีทั้งลำน้ำที่ใสสะอาด ซึ่งเจ้าชายฟ้ารุ่งมักจะใช้เวลาว่างเสด็จมาประพาสป่าอยู่เสมอ ครั้งนั้นเจ้าชายฟ้ารุ่งเกิดต้องพระทัยหญิงสาวนางหนึ่ง นามว่านางนาครินทรา ซึ่งเป็นธิดาของพญานาคราชจำแลงมาเที่ยวเล่นอย่างโลกมนุษย์ แต่นางนาครินทรานั้นไม่ต้องการให้เจ้าชายฟ้ารุ่งทราบว่านางคือธิดาพญานาค ทั้งสองพบกันอยู่บ่อยครั้ง และมีจิตใจเสน่หาต่อกันอย่างท่วมท้น นางนาครินทราได้เล่าเรื่องราวที่นางคบหากับเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นมนุษย์ และนางไม่ต้องการให้ชายหนุ่มที่นางพึงใจนั้น ทราบว่าตนเป็นนาค และอาจมีศักดิ์ศรีไม่ทัดเทียมกัน จึงร้องขอกับพญานาคราชผู้เป็นบิดาให้ช่วยเหลือสำแดงฤทธิ์ว่านางนั้นเป็นราชธิดาของกษัตริย์พระองค์หนึ่งในภพภูมิมนุษย์ พญานาคจึงตามใจธิดา เนรมิตเมืองมนุษย์ขึ้นมา และตนนั้นรับบทเป็นพระราชา และนางนาครินทราคือธิดา เจ้าชายฟ้ารุ่งนั้นพึงใจนางนาครินทรามากนัก จึงนำความไปกราบเจ้าอือลือ พระราชบิดาให้มาสู่ขอ แล้วงานอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายฟ้ารุ่ง และเจ้าหญิงนาครินทราถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ความสัมพันธ์ระหว่างเมืองรัตพานครกับเมืองบาดาลจำแลงนั้น ดำเนินไปได้ด้วยดี โดยไม่มีใครรู้ว่านางนาครินทรานั้นคือธิดาพญานาค ครั้งนั้นพญานาคได้มอบเครื่องราชกกุธภัณฑ์อันเป็นของสำคัญแห่งเมืองบาดาลให้แก่เจ้าอือลือเพื่อความสานสัมพันธไมตรีและเพื่อไม่ให้ธิดาสาวน้อยหน้าทั้งฝากฝังให้เจ้าชายฟ้ารุ่งดูแลราชธิดาของตนให้ดี ตอนแรกเจ้าชายฟ้ารุ่งกับพระนางนาครินทราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่ทั้งสองก็ไม่มีบุตรธิดาด้วยกันสร้างความฉงนพระทัยให้แก่เจ้าชายฟ้ารุ่งเป็นอย่างมาก ขณะที่นางนาครินทรานั้นทราบดีว่านางนั้นเป็นนาคและไม่สามารถกำเนิดบุตรธิดาให้กับเจ้าชายฟ้ารุ่งได้ ช่วงที่ต้องจำแลงร่างเป็นมนุษย์นานๆและต้องปิดบังความจริงมาตลอด ทำให้นางนาครินทราหงุดหงิด บ่อยครั้งที่นางแสดงอาการเกรี้ยวกราดออกมาทำให้บรรดานางสนมบริวารที่เป็นมนุษย์ต่างพากันหวาดกลัวและเริ่มเห็นความผิดปกติ อย่างไรก็ดีนางนาครินทราพยายามทุกวิถีทางที่ไม่ให้เจ้าชายฟ้ารุ่งพระสวามีล่วงรู้ นางฝืนทรมานไม่กล้ากลับกลายร่างเป็นนาคหรือกลับไปยังเมืองบาดาล นานเข้าทำให้นางล้มเจ็บลง อาการป่วยของนางเริ่มออกฤทธิ์ร่างมนุษย์ของนางที่จำแลงมานั้นเริ่มกลับกลายเป็นนาคดังเก่า เจ้าชายฟ้ารุ่งตกพระทัยไม่เชื่อว่าหญิงสาวที่พระองค์อภิเษกสมรสด้วยและอยู่ร่วมกันมานานนับปีนั้นคือนางนาคจึงเกิดความรังเกียจ ในขณะที่บรรดานางสนมสาวใช้ที่เคยรู้ระแคะระคายมาก่อนก็ป่าวประกาศไปทั่วว่านางนาครินทรานั้นเป็นนาคจำแลงมา เจ้าอือลือราชาก็ไม่พอพระทัย แม้นางนาครินทราจะพยายามกลายร่างกลับเป็นมนุษย์ดังเก่า บรรดาชาวเมืองต่างพากันรังเกียจและผ่านคิดไปว่าบ้านเมืองที่เคยสงบร่มเย็นเป็นสุขอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ต้องแห้งแล้งและเกิดทุกข์ยากนั้นมีสาเหตุมาจากการที่เจ้าชายฟ้ารุ่งได้ธิดานาคมาเป็นชายา จึงพากันด่าทอและขับไล่ ท้าวอือลือราชาแห่งรัตพานครก็ขอให้พญานาคราชมารับตัวธิดากลับ นางนาครินทราก็บ่ายเบี่ยงด้วยว่าเมืองพญานาคจำแลงแต่แรกนั้นก็ไม่มีอยู่จริง เจ้าอือลือราชาจึงขับไล่นางนาครินทราออกจากเมือง นางจำต้องเดินกลับสู่เมืองบาดาลทั้งที่ยังรักและอาลัยในเจ้าฟ้ารุ่งซึ่งเป็นพระสวามี เมื่อพญานาคราชเห็นนางนาครินทรากลับมาเมืองบาดาลด้วยจิตใจที่บอบช้ำเพียงลำพัง ไม่มีสนมบริวารมาส่งก็ไม่พอพระทัยครั้นทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคำบอกเล่าของธิดาก็โกรธแค้นพญานาคราชจึงขึ้นไปยังเมืองรัตพานคร ถูกเจ้าอือลือต่อว่าธิดานั้นต้องการสมสู่กับมนุษย์ จึงกลายร่างมาหลอกลวงให้เจ้าชายฟ้ารุ่งลุ่มหลงถ้ารู้ความจริงว่านางนั้นเป็นนางนาค เจ้าชายฟ้ารุ่งราชโอรสแห่งตนก็ไม่เสน่หาและคงไม่มีการจัดงานพระราชพิธีอภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ พญานาคราชก็โกรธที่ถูกดูหมิ่นจึงขอเครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่เป็นเครื่องประดับยศอันเป็นของมีค่าจากเมืองบาดาลให้เป็นของขวัญแก่ธิดาเมื่อครั้งงานอภิเษกสมรสคืน แต่เจ้าอือลือกลับทำหายไปและไม่อาจหามาคืนพญานาคราชได้ พญานาคราชจึงโกรธทั้งได้ข่มขู่ว่า จะพาไพร่พลนาคมาถล่มเมืองรัตพานครให้จมลงในผืนน้ำ ด้วยความเจ็บแค้นโกรธเกรี้ยวที่ถูกชาวเมืองรัตพานครดูหมิ่น พญานาคราชยังไม่ทันกลับถึงเมืองบาดาลก็ตรัสเรียกเหล่านาคบริวารทั้งหลายให้ขึ้นมาทำลายเมืองบรรดานาคทั้งหลายเมื่อได้รับคำสั่งต่างก็แยกย้ายขุดควักผืนดินแผ่นน้ำที่อยู่ใต้พื้นเมืองรัตพานคร เสียงฟ้าร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดและฝนก็เทลงมา ทำให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แผ่นดินที่บรรดาไพร่พลนาคขุดควักก็เริ่มทรุดตัวลง เวียงวังและบ้านเรือนราษฎรชาวเมืองรัตพานคร ก็ค่อยๆจมหายลงไปในแผ่นน้ำ นางนาครินทราเมื่อทราบว่าพญานาคผู้เป็นบิดาพิโรธและกำลังทำลายเมืองรัตพานครก็ตกใจ ด้วยความรักและความเป็นห่วงเจ้าชายฟ้าหุ่งจึงจำแลงร่างเป็นมนุษย์ขึ้นไปยังเมืองบาดาลอีกครั้ง แล้วออกติดตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งแต่เวียงวังที่นางเคยประทับอยู่กับพระสวามีอย่างมีความสุขได้จมหายลงไปใต้พื้นน้ำแล้วนางจึงกลายร่างเป็นนาคีแล้วออกตามหาใต้ผืนน้ำขุดคุยซากเมืองไปจนถึงห้วยน้ำกลางป่าจนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบนางจึงยอมกลับไปยังเมืองบาดาล เมืองรัตพานครกลายเป็นเวิ้งน้ำขนาดใหญ่บรรดาไพร่พลนาคนั้นศรัทธาในพุทธศาสนามากจึงไม่ยอมรื้อทำลายวัดวาอารามที่อยู่ภายในเมือง ต่อมาวัดเหล่านั้นเสื่อมสภาพลงกลายเป็นเกาะและป่าขนาดเล็กที่ไม่ได้จมลงเหลือเป็นขื่อดอนและเกาะต่างๆดังที่เห็นในปัจจุบัน วัดแก้วฟ้าหรือวัดดอนแก้วปรากฏเป็นดอนแก้ว วัดโพสัตว์หรือวัดดอนโพมาเป็นดอนโพและวัดแดนสวรรค์ก็กลายเป็นดอนสวรรค์ ส่วนเมืองรัตพานครก็คือบึงโขงหลงเส้นทางที่พระธิดานาครินทราตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งในเมืองรัตพานครไม่เจอจึงออกติดตามต่อไปยังแม่น้ำสงครามเส้นทางดังกล่าวนี้ภายหลังชาวเมืองเรียกขานว่าน้ำเมาเชื่อมต่อบึงโขงหลงและแม่น้ำสงคราม คำว่าเมานั้นเป็นภาษาชาวบ้านหมายถึงเมามัวลุ่มหลงในความรัก ก็คืออาการที่นางนาครินทรามีต่อเจ้าฟ้ารุ่งนั่นเอง และที่คุณได้ยินอยู่นี้คือคลิปช่วงหยิบเอามาเล่า เปิดมุมมองใหม่ใส่สาระและบันเทิง